นี่หน่อมันจะรอดไหมเนี่ย แต่มันก็และดูนี่นี่นี่ตัวนี้มันได้หลายเด้งหนึ่งหน่อกินได้สองลำใช้ประโยชน์ได้ทำแคร่ทำบันไดทำอะไรที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง แล้วก็สวยดูนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราอยู่ที่กอแคนดี้คือไผ่สร้างไพรหรือไผ่เลี้ยงลำหรือไผ่เลี้ยงหนัก เรียกหลายชื่อครับแต่ตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้มาจากเมล็ดนะ ย้ำนะครับมาจากเมล็ดแล้ว แล้วก็อายุประมาณ 7 ปี ตัวนี้ มาจากเมล็ด ซึ่งลุงกลมเก็บเองไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดเก็บเองครับ ตัวนี้คือสร้างไพรที่มาจากเมล็ดครับ ลองดูนี่มันเป็นวันที่ 11 เมษายนนะครับ นี่ลองดูหน่อที่ผมก็งงเหมือนกัน เราไม่ได้มาสวนตลอดนะเพิ่งมาเห็นก็โอ้โห นี่หน่อมันจะรอดไหมเนี่ย แต่มันก็และดูนี่นี่นี่ตัวนี้มันได้หลายเด้งหนึ่งหน่อกินได้สองลำใช้ประโยชน์ได้ทำแคร่ทำบันไดทำอะไรที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง แล้วก็สวยดูนะครับ นี่มันร่อนเองนะนี่ เห็นเนี่ยมันร่อนเองหน่อตัวนี้จะสีทองนะครับ ย้ำหน่อยนะครับว่าหน่อสีทองแล้วดูใบ คนชอบมันก็คือใบฝอย ใบฝอยสวยละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วเป็นไผ่ที่ถ้าเกิดให้น้ำเนี่ยนะใบมันจะไม่ร่วง มันจะไม่ร่วงครับ แล้วมันมีสีสันนี่แหละ นะยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวนะสีแดงเลย สีแดงแดงชมพูออกมานะครับ ทีนี้ อยากให้เห็นเปรียบเทียบนิดนึงอ่ะย้อนมาดูว่าถ้าเป็นสร้างไพรธรรมดาล่ะ มาดูตรงนี้จ้ะ อันนี้มาดูสร้างไพรธรรมดาครับ สร้างไพรธรรมดา นี่ แม่นี่ครับ นี่ก็มาจากเมล็ดเช่นกันครับ แต่ว่าเป็นกิ่งตอนนะ มาจากเมล็ดเช่นกันเป็นกิ่งตอนนี่แม่มันอยู่นี่ เรายังไม่ได้แต่งออกเพื่อจะให้เทียบกัน นี่ดูนิ้วมือผมนี่ นิ้วมือผม นี่แม่มันปลูกจากกิ่งตอนนะนี่ยังไม่ได้แต่งออกเลยนี่ เพื่อจะให้เห็นว่า มันเหมือนกันเลย ง่ายสุดคือหน่อมันจะสีทองครับ นี่ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่มีหน่อ โอเค ให้รู้จักครับไผ่แคนดี้ครับ เป็นไผ่เลี้ยงลำหรือไผ่เลี้ยงหนัก แต่มาจากเมล็ดแล้วมันกลายมาเป็นลักษณะที่บอกมี3เด้ง ทวนอีกทีนะ ประดับได้ หน่อกินได้ ลำใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย ตอนง่ายมากโอเคลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ข้อมูลเรื่องไผ่แคนดี้ไว้ครับ